สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บุ๋ม ปนัดดา เลือดกู้ภัยแรง ลงจากรถช่วยคนเจ็บที่ประสบอุบัติเหตุกลางถนน บุ๋ม ปนัดดาไม่อยู่เฉย เจออุบัติเหตุกลางถนนรีบลงช่วยคนเจ็บ แซวตัวเองเบาๆว่าเลือดกู้ภัยมันแรง เป็นหนึ่งคนที่ช่วยเหลือคนตลอดเวลาในทุกช่องทางจริงๆ สำหรับบุ๋ม ปนัดดา หัวเรือหลักขององค์กรทำดี แม้กระทั่งตอนที่นั่งอยู่ในรถเจออุบัติเหตุก็ยังไม่อยู่เฉย ลงไปช่วยเหลือคนเจ็บกลางถนน โดยล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาได้โพสต์คลิป ขณะที่เจ้าตัวเดินทางไปทำงาน และบังเอิญเจอเข้ากับอุบัติเหตุ รถชนกัน กลางถนนทำให้มีคนเจ็บ ซึ่งเจ้าตัวไม่รอช้า แม้จะไม่ได้เป็นรถคันที่ประสบอุบัติเหตุเอง แต่เลือดกู้ภัยนั้นแรงสุดๆ ลงจากรถไปช่วยดูแลประคองคนเจ็บ พร้อมกับแคปชั่นว่าเลือดกู้ภัยมันแรง เจออุบัติเหตุ ลงไปช่วยดูเบื้องต้นก่อน ไม่หัก ไม่บาดเจ็บมาก รถที่ชนก็ดูรับผิดชอบดี ไปทำงานต่อนะครับ งานนี้เพื่อนๆในวงการและแฟนๆ แห่เข้ามากดไลค์ พร้อมกับคอมเมนต์ความมีน้ำใจของบุ๋มกันมากมาย ต้องปรบมือให้รัวๆเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ